สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันนะฮะ ตัวนี้จะเป็นงานจับสลากนะฮะ กับงานของ Dragon Ball นะฮะโมบิอุสปะถ้าผมจำไม่ผิด อืม ของชุดไหน เอ่ยจำไม่ได้ อ่ะ เป็นสักชุดหนึ่งอ่ะ <laughs> ตัวนี้จะเป็นรางวัล F นะฮะ เป็นตัวของเดนเด้กับลูกแก้วทั้งเจ็ดของดาวนาเมกนั่นเอง ซึ่งตัวนี้มันจะเอาไปเล่นกับโปลุนกาที่เป็น Last One ได้ด้วยนะฮะ อันนี้จะเป็นของ Master Life เป็นคนทำนะฮะ นี่ โอเค อันนี้เป็นหน้ากล่องนะฮะ นี่เป็นด้านข้าง อันนี้ด้านหลัง ด้านหนึ่งนะฮะ ด้านบนแล้วก็ด้านล่าง มาเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะฮะ ตัวนี้ในกล่องก็จะเป็นพลาสติกแบบนี้นะฮะ นี่ โอ้ ตัวเขาจะแยกมาเป็นมีข้างหน้าเป็นตัวแล้วก็ข้างหลังจะเป็นลูกแก้วนะฮะ ลูกแก้วดูค่อนข้างใหญ่เลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราแกะให้ดูมา อันนี้ตัวนะครับก็คือจะอยู่ในพลาสติกอีกทีหนึ่งแบบนี้ นี่ อ่า จะเป็นตัวห่อมาแบบนี้เลย อ่า แล้วก็ข้างล่างจะเป็นลูกแก้ว อ๋อ แยกชุด แยกลูกมาเลยนะ นี่ ลูกแก้วเขาจะแยกออกมาเป็นลูกๆ แบบนี้เลย นี่ นะฮะ เจ็ดลูกนะ ทั้งหมด แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นก้อนค้ำของเดนเด้อีกทีหนึ่งเหมือนกัน อ่า โอเค เดี๋ยวเรารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ตัวเดนเด้เนี่ย คือจะมาเป็นตัวเดี่ยวๆเนอะสีเนี่ยก็จะมีไฮไลท์นะฮะ ชุดเนี่ย ก็คือจะไฮไลท์สีไล่เงาเป็นม่วง เป็นแบบชมพูอ่อนๆเข้มๆ ไล่กันไป ชุดอย่างเงี้ยก็เขาจะโทนสีจะออกขาวๆ แล้วก็ไล่เงานิดนึงนะฮะ ตามชุด อ่า หัวตัวหัวสีเขียวๆก็ไล่นะฮะ ไล่สีเหมือนกันนะครับ หน้าก็จะประมาณนี้นะฮะกำลังเหมือนขอบอลอ๋อเทพเจ้ามังกรจงออกมาประมาณนี้ นี่ตัวรายละเอียดจะมีนะฮะ เป็นสีของดาวนามิกเนี่ยรายละเอียดนะฮะ ตัวรองเท้าอะไรก็คือเก็บเป็นของดาวนามิกมาหมดเลย นี่ข้างล่างก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้เป็นก้อนค้ำนะฮะ น่าจะใส่ขา ข้างหลังอีกทีหนึ่งแบบนี้นี่ ส่วนตัวลูกแก้วเนี่ย มันจะเป็นเหมือนพลาสติกใส พลาสติกนะฮะ เป็นพลาสติก อ่า ข้างในจะกลวงนะฮะ เป็นกึ่งใส แล้วก็สกรีนดาวอยู่ข้างหน้า เหมือนมันเป็นสองชั้นน่ะ ข้างนอกฝั่งหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นเหมือนใส แล้วก็สกรีนดาว แต่ว่าข้างในเนี่ย มันจะเป็นเหมือนทำสีเป็นออกส้มๆทองๆ เป็นเหมือนพ่นสีเคลือบเอาไว้อย่างนี้นะฮะ นี่ มันจะประมาณนี้นี่ อันนี้เขาจะมีทั้งหมดมาให้เจ็ดลูก ไม่ได้มีฐานมาให้นะฮะ มีปะวะ ไม่มีปะวะ ไม่ได้มีเนาะ อ๋อ นี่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  ก็ว่าอยู่ คุณคุณว่ามันมี นี่เขาจะมีเป็นฐานใสแบบนี้มาให้ด้วย นี่นะฮะ นี่ก็คือเหมือนเอามาวางเป็นลูกแก้ว แบบนี้ได้เลย นี่ มันจะวางได้เจ็ดลูกพอดีแบบนี้ นี่เห็นไหมฮะ อ่า มันจะมีฐานใสให้ให้ให้มาด้วยนะฮะ อันนี้ก็คือเอาไว้วาง ลูกแก้วแล้วก็เอาเดนเด้วางประมาณนี้เลย นี่ ก็คือเจ็ดลูกนะฮะ สวยงาม มันจะอยู่เหมือนก้นกล่องเลยอ่ะ ก้นด้านล่างของลูกแก้วเลยก็ต้องเผยอขึ้นมาดูอีกทีนึง เดี๋ยวเราหมุนให้ดูอีกทีนึงมา นี่ ลำบากอีก ลำบากอีก อึ๊บ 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 นี่ แล้วก็ มีเดนเด้ยืนนะฮะ นี่ เห็นไหม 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 นี่มันออกไปหน่อยนึงก็ได้นี่ ชึบ มันก็คือจะประมาณแบบนี้นะฮะ ลูกแก้วเนี่ย ตัวจะเกือบเท่า ใหญ่กว่าเดนเด้อีกถ้าเอามารวมกันเนี่ย เนี่ย มันจะประมาณนี้เลย นี่ คือความสูงของเดนเด้เนี่ยมันไม่ได้สูงอยู่แล้วนะฮะ อันเนี้ยมันจะอยู่ที่แค่ สิบเซนนะฮะ นี่ถึงปลายผมตรงเนี้ย สิบเซน ส่วนลูกแก้วลูกหนึ่งเนี่ย มันเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ย มันจะอยู่ที่ ประมาณ ประมาณสี่เซนนะฮะ เนี่ย เส้นผ่า เส้นผ่าเลยนะ อยู่ประมาณสี่เซนนะครับ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ ตัวเนี้ย เนี่ย อันนี้จะเป็นงานจับฉลากนะฮะ นี่ รายละเอียดประมาณนี้เลย โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราเอามารีวิวในวันนี้กับงานของ Dragon Ball Z เนอะ ตัวนี้เป็น Z จากเดนเด้นั่นเองนะฮะ กับลูกแก้วทั้งเจ็ดของดาวนาเมกนั่นเอง ถ้าใครชอบตัวนี้ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันฮะ วันนี้เราก็เอามารีวิวกันที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานั่นเอง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ